สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ผมจะมาเว้าถึงเรื่อง อ่าพี่น้อง มือใหม่นะครับที่อยากปลูกพริกครับพี่น้อง ผมจะมาแนะนำวิธีการปลูกที่ประหยัดต้นทุนนะครับ มือใหม่อย่าฝ่าลงทุนหลายครับพี่น้องนะครับเด้อ เฮายังบ่ ชำนาญนะครับ ในเรื่องการปลูกพริกเฮาก็ต้องเฮ็ดแบบพื้นๆก่อนครับพี่น้อง โดยการ ปลูกแบบ คุมคุมฟางนะครับคุมเฟืองครับพี่น้อง นะครับ แล้วก็เป็นระบบลากสายนะครับ ลากสายยางหดนั่นนะครับพี่น้อง ที่เป็นการประหยัดต้นทุนหลายนะครับเด้อนะครับ สำหรับพี่น้อง อาจจะมีทุนน้อยนะครับว่าจะปลูกพริกได้บ่ปลูกได้คือกันนะครับ กันแนะนำให้ปลูกแบบ บ่ต้องลงทุนหลายครับพี่น้อง เป็นการคลุมฟางนะครับคลุมเฟืองหรือบอกะเป็นแกบนะครับแกบดิบ จากโรงสีกระสอบบ่จักบาทหรอกครับพี่น้อง เอามาคลุมอันตามโคนต้นตามร่องนะครับเด้อพี่น้อง นะครับ และการปลูกนะครับแล้วก็ไปคัดเลือกสายพันธุ์พริกนะครับ พริกที่นิยมปลูกกันอยู่สมัยนี้นะครับ ตระกูลพริกฮอตครับพี่น้องบ่ว่าที่เป็นอัมพวาโกนะครับ สมซาคตะและก็อีกหลายๆสายพันธุ์นะครับ แต่ว่าที่พี่น้องนิยมปลูกกันหลายๆหม่องอยู่เสมอนี้ก็ อัมพวาโกครับพี่น้องนะครับ เป็นพันธุ์ที่ตลาดต้องการนะครับ ปลูกง่ายนะครับหน่วยใหญ่นะครับน้ำหนักดีนะครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับมือใหม่ครับพี่น้องก็ให้คัดเลือกสายพันธุ์นะครับ วิธีการปลูกก็ที่ว่าง่ายกับบ่ง่ายสว่ายากกับบ่ยากนะครับ ก็เตรียมดินนั่นแหละครับเตรียมดินไถป้วนดินตากแดดนะครับ เอาไว้จัก เจ็ดมือเป็นอย่างน้อยนะครับเด้อนะครับ ไถป้วนดินจักสองสามรอบนะครับตากแดด ให้ดินมันร่วนซุยครับพี่น้อง นะครับ หลังจากนั้นเราก็ เอามาเพาะเบี้ยนะครับเพราะว่าสิเพาะในถาดหรือว่าเพาะในแปลงดินก็แล้วแต่นะครับ กาประมาณสามสิบมื้อเขาก็ย้ายกามาลงปลูกนะครับสำหรับแปลงนะครับ หลุมเขาก็ล่องก้น ด้วยปุ๋ยคอกนะครับพี่น้อง ถ้าหากว่ามีปุ๋ยคอกนะครับหาบ่ได้ก็ ปุ๋ยเคมีก็เป็นสูตรเสมอนะครับเด้อแนะนำสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับพี่น้อง หลังจากลงแปลงปลูกได้ประมาณเจ็ดมื้อนะครับเราก็ให้ปุ๋ยทางใบนะครับซึ่งเป็นปุ๋ยฮอร์โมนหรือว่าปุ๋ยทางใบฉีดพ่นนะครับ จากนั้นมาอีกสิบห้าหรือว่ายี่สิบมื้อ เราก็ให้ปุ๋ยนะครับสูตรเสมออีกนะครับก็คือสูตร สิบห้า สิบห้า คือเก่านะครับ ก็ให้มาเรื่อยๆครับพี่น้องให้น้ำก็ วันละครั้งนะครับให้น้ำตอนเช้าก็ได้ตอนแลงก็ดีนะครับ การดูแลในการกำจัดเพลี้ยนะครับอันนี้เราต้อง ดูแลตั้งแต่ลงแปลงเลยนะครับหรือว่าตั้งแต่เพาะเบี้ยนะครับ ดูแลฉีดพ่นนะครับสาร กำจัดแมลงต่างๆนะครับเจ็ดวันครั้งนะครับพี่น้อง เจ็ดมื้อเทื่อหนึ่งนะครับเด้อป้องกันไว้อย่างเดียวครับ บ่ต้องรอให้เป็นครับพี่น้องเพราะเป็นแล้วรักษายากนะครับโดยเฉพาะเพลี้ยไฟนะครับ เพลี้ยไฟนี่เฮ็ดให้ใบหงิกใบงอนะครับแก้ยาก ถึงสิแก้ได้แต่ก็ยากอยู่นะครับสำหรับพี่น้องที่เป็นมือใหม่นะครับ พอพริกอายุได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับเราก็เปลี่ยนสูตรปุ๋ยนะครับ มาเป็นสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับ สูตรต้นหลังสูงครับพี่น้อง ถ้าหากเขาให้แบบ แบบโรยเม็ดนะครับให้แบบหยอดก็ ให้หลุมนะครับกอละหนึ่งซ้อนนะครับหนึ่งซ้อนแกงนะครับ โรยอย่าให้ถูกอย่าให้ถือโค่นต้นนะครับเด้อนะครับ ให้ห่างโค่นต้นไว้จักหน่อยนะครับอย่าให้ถือโค่นต้น นะครับพี่น้อง แล้วก็ให้ปุ๋ยทางใบนะครับคือฮอร์โมนนะครับพี่น้อง กะว่าหมากพริกเขา เริ่มจะติดดอกนะครับ เริ่มเริ่มเริ่มติดดอกนี่เขาก็ ให้ฮอร์โมน เปิดตาดอกครับพี่น้อง นะครับ ซึ่งสิเฮ็ดให้ดอกเขา ขั้วเหนียวดอกบัวร่วงดอกบัวหล่นก็สิเฮ็ดให้บักพริกเขาติดหมากดกนะครับหน่วยดกครับ สำหรับฮอร์โมนนี่ให้ฉีดอันยามมื้อเช้าเด้อครับเด้อ ฉีดยามมื้อเช้ายามแดดอ่อนๆนะครับอย่าให้เกิน สิบเอ็ดโมงเช้านะครับ ตั้งแต่เช้ามาเลยครับอย่าให้เกินสิบเอ็ดโมงนะครับ อย่าให้ฮอดเที่ยงนะครับ ถ้าแม่นว่าเที่ยงมาฮอดบ่ายฮอด อันแรกแล้วเนี่ยฉีดบ่ได้ผลนะครับ บ่ได้ผลนะครับสำหรับฮอร์โมน สำหรับสารกำจัดแมลงนะครับสารกำจัดเพลี้ยต่างๆนี่ ให้ฉีดยามแลงครับพี่น้อง ให้ฉีดยามแลง มันจะได้ผลนะครับ ถ้าว่าพี่น้องไปฉีดช่วงอื่นช่วงเช้าช่วงสวยช่วงเที่ยง มัก ฉีดบ่ได้ผลนะครับสำหรับสารกำจัดเพลี้ยนะครับให้ฉีดช่วงเย็นนะครับเด้อ ฮอร์โมนนี่ ฉีดช่วงเช้ามาสาย หรือว่าช่วงแดดอ่อนๆนั่นแหละครับพี่น้อง มันจังสิได้ผลเด้อครับเด้อพี่น้องนะครับ ก็คือสิบ่ยุ่งยากปานใดเนาะครับเนาะสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับที่ สอบถามกันเข้ามานะครับสำหรับพี่น้องที่อยากสิปลูกบักพริกนะครับต้นทุนน้อย ต้นทุนน้อยค่ะเขาก็ปลูกแบบ ธรรมดานะครับบ่ต้องปูผ้านะครับบ่ต้องมีน้ำหยด บ่ต้องมีสเปรย์นะครับเขาก็ปลูกแบบ ใส่น้ำแบบลากสายยางเอานะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนมือหน้าพ้อกันใหม่ครับผมอยู่ดีมีแฮงครับสวัสดีครับ